สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาปักชำริบบิ้นชาลีอีกแล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นการปักชำริบบิ้นชาลีแบบ เอ่อใช้ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ดินผสมกันค่ะ จากครั้งที่แล้วเราใช้แค่ดินถุงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการร่อนดินก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นดินถุงเหมือนกันนะคะ เราจะเอามาร่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีที่ร่อนอันนี้ก็ใช้ตะกร้าขนมจีนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็คือจะเขาจะมีแบบใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้ก็คือร่อนมาแล้วบางส่วนนะคะ หรือจะร่อนอีกก็ได้ค่ะ ให้เขาเล็กลงเนาะ อัตราส่วนก็กะกะเอานะคะ เมย์จะใช้ดินประมาณหนึ่งส่วนต่อขุยมะพร้าว หนึ่งส่วนครึ่งกับสองส่วนนะคะ ก็คือจะใช้สองส่วนเลยก็ได้ หรือจะใช้ขุยมะพร้าวหนึ่งครึ่งก็ได้นะคะ หรือจะใช้อัตราหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยเลอะเลย อ่า แล้วเราก็เดี๋ยวจะผสมให้เข้ากัน เขาก็จะมีสีออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มดำๆแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอามาใส่ถ้วยใส่ถ้วยเพาะของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ กระถางเพาะค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการรดน้ำก่อนนะคะ วันนี้ที่เราจะปักชำนะคะ เป็นริบบิ้นชาลีเขียวใบใหญ่ต้นนี้นะคะ ที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ นี่ เราก็จะ ทำการตัดยอดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เด็ดใบออกสักใบหนึ่งค่ะ แล้วก็ หาอะไรแหลมๆนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ปักลงไปนำทางนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาก้านเราอะเสียบลงไปเลยค่ะ ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รดน้ำอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ไว้ในร่มนะคะ หรือเพื่อนๆจะนำไปใส่ถุงอบก็ได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ วิธีการอบนะคะ ก็คือใส่ถุงพลาสติกไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเรารดน้ำให้ชุ่มไปแล้วใช่ไหมคะ ให้น้ำเขาไหลให้ดีในกระถางก่อนนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องรดน้ำอีกเลยค่ะ แล้วก็มาใส่ถุงไว้แบบนี้นะคะ ถุงต้องอยู่ในที่ร่มนะคะ ไม่วางใน ในแดดที่มีแดดร้อนนะคะ เราจะถุงไว้ในที่ร่ม แล้วก็เราก็จะเนี่ยค่ะ อบเขาไว้แบบนี้ ก็จะช่วยในการเร่งออกรากนะคะ นี่ค่ะ ที่อบไว้ อันนี้ก็จะอบเขาไว้ประมาณสัก สามสี่ วันนะคะ